สวัสดีครับเงินเขาเยอะ
สบายดีเด้อพี่น้อง ไผได้หวยหยังเนาะมื้อนี้มื้อนี้หวยออกบอกข้อยแหน่ ข้อยก็อยากได้ข้อยก็สิ <laughs> ข้อยก็สิไปสำรองปลอมปีของแม่เสี่ยวมาลาอยู่นี่
เด้อกินข้าวเด้อ
เราได้หวยเด็ดมา
เออ
หลานชายข้อยนอน
บ่ได้เล็กเลยเด้อย่างเลยเด้อ ฮะ กะย่างคือกันบ่ อืม
แม่น อันนี้มันมัน
เออ
อันนี้มันแบนโพด พื้นมันน่ะ ตื่นมากะสอพี่น้องเอ้ยหลานชายข้อย
พี่น้อง
เป็นสอเรียนรู้จักความนะบ่ได้อยู่นำไผ นอกจากแม่ใหญ่ บ่ได้เอาไผ ไปคิดพ่อกับแม่มาสิให้น้ำตาเป็นเลือด สิไปอยู่
เขาวัดว่าจ้าแรงนะแม่ลูกคน
อืม จ้างให้มันก็บ่ไปมันสิคือลูกอีป้านี่แหละเว้นบ่ได้ลูกอีป้ามักอิหยังซื้อมันจั่งใดอือ
บักหนุ
ก็บ่เห็นไว้นำแม่อือ
เบิ่งเบิ่งแม่ มันโทรมามันก็บ่ได้สนใจ
ไปแต่นำแม่ย่า
มันคุณมื้อมันก็อวยนี่ ตายแล้วก็นั่นเลยลูกข่อยบ่ได้บอกลูกข่อยเป็นตาออด
เพิ่นว่าสิให้นำลูกมาอยู่พี่อืมจ้างเกลือโลด ขนาดนี้ก็ยังว่าอยู่นั่นแหละ อืม
ได้ใจแล้ว
บ่เห็นก็บ่ได้พี่น้องไห้บ่เห็นแม่ใหญ่ฮะ บ่เห็นแม่ย่าไห้
นี่คือน้องจะสิอาบน้ำให้
แต่ว่า
ล้างหัวให้ ยังแสบคือจังน่ะเอาเอาใส่ถุงยางไว้เด้อ ตู้เย็นไว้มันแล้วเอามาอุ่นกินมื้ออื่น เป็นยังกินยังบ่เห็นยัง
สองเซนตรงนี้
ไก่ก็คือแกงกระเฉนใช่
เออแม่นขาไก่เดี๋ยว
ไก่ในตู้เย็นเลยแม่ค่ะไม่ใช่เบิด
เส้นสองถุงผม เขาก็อยากอยู่แกงใส่เส้น
อืม
มันบ่มีหมากเสวยเนาะ
ไปโค้งเสือเอามากินมาไว้กิน
มื้อนี้สิมื้อนี้สิบ่
เอาอุ่นแล้วมัน
มื้อนี้สิบ่นั่นบ่มื้อ
เอาอุ่นแล้ว เราถามมาจะว่ามันมาใหายมันแม่ยังยังไม่ให้ใจเจ้าเสือบ่อายมันใจรอนะ
อืม
แต่ว่านัก อืม เราเข้าตัวตัว
เรามีเงินนำแม่ใหญ่ดองเจ้า
เรามาเพื่อนมาเห็นเพื่อนสิบแปดเท่าคนละสั่งเลย
แม่นบ่
ขางกกม่วง เพื่อนตัวมันโยดเลยสร้างฮะมันพวก อืมเขาบ้านเนี่ยเพิ่นสิมาลิ้นสิเอาคนมาเป็นสิบคนเพิ่นเอาอยู่แล้วนะ
มาเฮือนนี่ฮะ
อืมเกี่ยวเกี่ยวเขามายามันวินสิมาลิ้นเพิ่นม่วนมากบางหนึ่งเดียว
บ่ได้ฝันหยังเมื่อคืนฝันก็จำบ่ได้ไปหาธูปอีแม่ก็บ่เห็น แต่ก่อนเห็นอยู่อันหนึ่งว่าสิมาจูด
เบิ่งกบจ้ะ
จูดถ้าจูดแล้วถ้าบอกเฮาถ้าเฮาได้เฮาก็ปลงผ้าหวานให้อืม
แม่บ่จัก
ของเพิ่นน่ะบ่เคยปรุงผ้าวงผ้าหวานอิหยังก็ว่าอยู่
บ่เคยจักเทื่อ
ลูกหลานก็สปอย
ไก่มันครับอืมไอ้อยากคืออยากเฮ็ดเองเหรอ
รายละเอียด
แล่นเอา ขาไก่ไปสามเทื่อจังได๋แล้ว
คือหยัง เจ้าพันหยังในแม่เมื่อคืน ฮะ
ทำมันอย่าง ต้นขึ้นต้นลงในน้ำ
อ๋อบอกหวยบ่จัก
นี่จับ แล้วก็แม่เหือนอยู่กลางน้ำ ก่อนคือแม่เหือน
แววเด้อพี่น้องเอ้ย เลขหยังนาคๆบ่จักแม่
แม่อยากซื้อหนักหนักกับปูกับกบคิดว่า
ถ้าต้นขึ้นต้นลงบ่
อืม
จักว่ากบบ่จัก แม่ข้อยฝันเห็นแม่ใหญ่ ว่าเพิ่นโตนขึ้นโตนลงโตนขึ้นโตนลงในน้ำพี่น้องแล้วก็มีเรือนอยู่กลางน้ำเพิ่นว่า
จองอันนั้นน่ะ จองดูสิกระตุ้นสิสิ
อืม เพิ่นก็คือสิฝันคล้ายกันกับข้อยเหมือนกันคืนข้อยก็ฝันแต่ข้อย อืมข้อยบ่จักว่าบ่จื้อว่ามื้อนี้มื้อคืนนี้ขอหวยอยู่ <laughs> แต่บ่จื้อ <coughs> เขาไปเบิ่งเขาไม่เชื่อมาล่า เราต้องเราต้องเบิ่งปัญหาเขามาขายเนาะ
เขาเบิ่งนี่เป็นโทรศัพท์มันก็เห็นออกมาให้เบิ่ง โทรศัพท์เนี่ย
เขาว่าพายุสิเข้าอีกมื้อใดนี่
มื้ออื่นมื้อนี้แหละนับแต่มื้อนี้ไป
อืมเขาว่าพายุสิเข้ารู้สึกว่าครึ้มๆมาเด้นี่
ขอวันที่สามพุ่น
มันเช้าก็แดดออกมาครึ้มมาแล้ว ครึ้มนูนมา
ไปแล้วก็จบเลยได้บัดนี้หนาวได้บัดนี้
ก็ว่ายามมื้อเช้าก็น่ะหมอกลงนั่นเนาะ
อืม
ยามมื้อเช้าน่ะหมอกลงหลายหลาย กินแกงหน่อไม้พี่น้องมาเด้อ
กินกูมื้อนี่นี่ก็มีแห้งแล้ว
อยู่แล้ว แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกงามแล้วก็ลาบไก่ แล้วก็ปลาจิโก ปลาแห้ง แล้วก็อ่อมกบ มีหลายอย่าง
หาเลาะแหละมันขึ้นฮอดพุ่น
เอาคือบ่แลนให้แม่ฟ้อง
พวกมือเพิ่นไผสิออกไปเนาะ
<coughs> โอ้ยอยู่โรงเรียนพู้นบ่
อืม ไปผาเครื่องสุกนี่
สุกไส
สุกซีแล้วสุก สุกมาเอง
สุกเฮาหะ บักอิหยัง
ดองกันครับ
รู้จักกันบ่
ดองเดี๋ยวอีเตะมันไปเอาอันพี่เนาะเอาผัวว่าปีนี่ล่ะ
อืม
เตะมันก็ไปแต่เมื่อมันตาย
ขี่รถตำหมาก็ตาย
ยังลบมาหัวผาปืน
ลมในคอนกรีตนี่บ่แม่
อืมมันกี่บาทเท่านั้น
ก็ยาก หมาหลายๆ
อืมมา
ตามหนทางขี่รถไว้อันนี้
คอยไปเห็นบ่อีน่าน่ะบ่ได้หมิ่น ร้านพาไปซื้อเพชรพืชพัวหันสู้ ร้านกะ ผู้ชายร้านผู้ชายนั่นซ้ำ พงเขาไปขึ้นบ่าวแวง ทำผูก ไปรถไปก็ไปตำหมาอยู่อันบ้านน้องงู บ้านเจอทำให้พวกพาไป
อืม
ตายข้าบอน อามาซ้ำ เพราะน่ะก็ซ้ำขาแม่
มื้อ มื้อเฮาเมื่อรอบนี้เดี๋ยวชาลงมากับมา ขาเมื่อน่ะหมาตัวน้อยๆฮ้องแอ้งรถเหยียบจะเป็นหยังบ่ได้เบิ่งไปเลย
อืม
<laughs> เป็นหยังเอาก็มันแล่นมาใส่เนาะจักมันแล่นมาตอนใดเฮาขี่ไปจั่งซี้เฮาก็เห็นมันพูดอยู่แคมทางพู้ขี่ไปหัวแล่นกระโดดเข้ามา
คอย คอย คอยขี่คอยไปคอยมาอาจจะเขาบ้านคนน่ะ
ใหญ่
คนดีๆหนึ่งไม่ใช่
ถ้าที่ไปแต่ถ้าที่ไปคงก็ไปแต่เช้ายังบ่แดด แต่เราย้านแต่ทางและถ้าทางยากเราบ่กล้าเราบ่กล้าพาขี่ไปเด้อ มีนี่นำอีกอืม
ไปผู้เดียวโต
รอพังเบิ่ง มื้อนี้
ทางมันแห้งอยู่เลยทางตัวนี้มาทางไหนทางวัดผมบอกมาเมื่อนะ
มันน่ะก็ทางนี้แหละ
มันแห้งไปเลย
แต่พ่อใหญ่นี่เลาขับรถเก่งนะเลาบ่สน
บ่
เลาก็ย้านล่ะแม่ได้มอง อยู่ด้วยหม้องปั๊มหั้นเด้ปั๊มตะเงียงเลยปั๊มลงไปฮะบวมลงจนรถสิคาจนท่วมจนนี่นะ
บ่
อือจนข่อยลงล่างพี่ขี้ตมเต็มเบิดมือข่อยกับเลาน่ะ มันเลิกได้หม้องนั้นน่ะบ่มีทางหลีก
ชัดบ่
อืมหั้นแหละย้านอยู่เด้อหั้นแหละนอกนั้นมันก็
จูงเอา
นอกนั้นมันก็อีนั่นเบิด มันก็พอไปได้พอเราไปเส้นนั้นเดะล่ะ
ชัดเลย
เส้นทางโนนค่ามันก็แห้งแม่นบ่
แห้งเลย
มันก็สิยากแต่หม้องนี้แหละเรือนสแตนน่ะทองคำน่ะ
อืม
ยากแต่นำหม้องเดียวนั่น
เอาเพิ่นบ่โตมันก็เอาเพิ่นบ่โตมันก็อัน
หม้องนี้ก็เลิก อืม
มันก็ให้
ยากบนถนนหนทาง
บ่ได้ออกไปให้นะแม่หาบ่เห็นใช่หรอก
อืม
อืมไก่ด้วยนะเบิ้งเบิ้งเอาก็ขี่ปวดแล้วฮะ
ทางเปื้อนพี่น้องเอ้ยถ้าฝนตกนี่ก็บ่อยากคิดพายุสิเข้านี่ ถนนหนทางนี่
ก็
เอาดินมากองไว้ก็บ่เฮ็ดเนาะบ่เข้าใจ
อันนั้นมันควงอย่างว่าล่ะ
อื้อ คันว่าทางบ้านโนนค่าก็กองไว้ จักสิกองหยังก็เอามาแล้วเอามาแล้วก็เฮ็ดแต่ว่าอันนี้บ่เฮ็ดเอามากองไว้ซื่อๆดินก็ได้ บัดประชาชนน่ะเที่ยวบ่ได้
เขาจะตลาดเขาลังมาแล้วบัดนค่ะอืมไปหลอก
มาจั่งใด เราบ่เข้าใจเขามาได้จั่งใด
ขี่รถไถเป็นรถเป็นรถเป็นรถแม่ไม่ได้ไป ใส่ปลาจักตู
ก็ปลาที่เจ้าแล่หั้นเดะล่ะใส่เบิด
เออจักตูใส่โอ้
น้อยเดียวหนึ่งมีแต่ครึ่งเดียวเท่านั้น
เอาไปเอาหัวมันออกเอาแล่ปลา ปลาเขาเอามาให้มันยื้อเอามาให้แล้วก็อีคันมักซอยซอยบ่มีเงินให้ลูกโรงเรียนเองก็บ่อยากเอา
ตำสาครแม่นบ่
เอาไปนะไอ้เจ้าจะเป็นเอาเอาแล้วก็บ่ได้กินไปให้มันคืนมันตายก็ไปให้มันคืน
เล่ากันเนาะ
เอาไปบ้านเขาใช่จะขายหัวเท่า เท่าหัวลมจะได้เฉยเขาก็บ่เอาแต่ว่า
เอาเอาดอกแม่รอมันเป็นหมูเป็นหมามันใหญ่
อืมมันตัวดีๆก็บ่ขาย
สิไปขายงัวเฒ่าไผว่าสิอยากได้อะ
อืมเขาก็บ่เอา
เขาไปเลี้ยงก็มันสิได้ลูกได้อิหยังล่ะแม่เอางัวเฒ่าไปขายอื้อ
ไปขาเขาก็บ่มีผู้เอาอืม
สิบ้าเอาไปขายงัวเฒ่า เขาสิตีราคาให้ได้งัวเฒ่าสี่ห้าพันน่ะบ่
อืม เขาก็บ่เอา
สี่ห้าพันสิเอาไปเลี้ยงหยังพี่น้องงัวเฒ่าเนาะอื้อ อยากได้เขาก็อยากได้แบบงัวแม่สาวแม่นบ่
เขาก็ซื้อมาเลี้ยงก็บ่เนาะ
อือ
ซื้อเอาเลี้ยงคนเฮาตัวเอง
เพราะมันย่างก่อนนะ
เอาโตให้ดีกว่า กันเอามา เลี้ยง ไปหมูเจอหมูไปยังเลี้ยง เอาเลี้ยง แล้วมันก็ออกแม่แก่ลูกก็คือแม่ ซื้อเลี้ยง ทางเช้าไปเลยลูกเอาหัวกู เอาก่อนเอาหัวออกก่อน มีงานหนักเขาแบบขายเอามาหาเขา มีรายได้แต่ว่าไปอยู่ใส่กัน ลงน้ำไปกินไปกัน ลงกระทังไปกิน
เขากล้ากินอย่างนี้แหละ กินน้ำประปา เขาเห็นเวลาเขาอยากกินน้ำ พับแก้วมาไง
บ่ได้ โตไปกิน
มันอันตรายเขามากินมัน มันบ่ได้งาม
กินกันเถากันท่ากินไปจ้ะ มันก็เสียเงินซื้อน้ำทุ่งห้า
ต้มก็ยังเพราะว่าได้
ตกมันก็ติด
บ่ต้มแล้วก็ตอง คือแต่สมัยก่อนนะเรายังต้มน้ำ ซงน้ำสางกิน
อื่นก็สิลงว่า
วันศีลบ่
อืม
มันสิบ่ให้ว่าจักว่ามันลงน้ำ
เลื่อนดับ อืมจะลงน้ำหรอก อยากถือขันได้อีหยัง ไปส่ง แกงเฮ็ดนั่นแหละ แกใส่ถ้วยไว้ฮะลงว่า
ศีลดับจักค่ำ
หาคำเลื่อนดับ มันเหลือเดือนสิบเอ็ดออกมา เออไปหามาอีกละ
กูสิฮอดบุญช่วงเฮือแต่ว่านี่แม่
อืม
สิฮอดบุญช่วงเฮือพี่น้อง
อ้าวไปหามาอีกละ คอยจะกกหมูมันเป็นกกเองหรือบ่เป็น ดอกกระไรอยู่ของเฮาบ่เห็นหมากมัน ทั้งอีกสองขีดก็บ่ว่ามันก็จะพาเอามือเอา มึงมันเสียวเหรออือ
บุญช่วงเฮือนะ
หักเออมืออื่นนี่ไป
บุญช่วงเฮือบ้านข้อยก็มีพี่น้อง บ้านนาปีบ้าน นี่
สภาพ
สภาพ
เมืองโคก
เมืองคง เสี่ยวเจ้าสิบ่มาเว้าเจ้าอยู่
ว่าออกแล้วว่าก็ไม่ได้ไปนะ ทุกปีอีนี่มันตายแล้วมันบอกไปกินกับปุ่นกับปาด ลูกสาวมันงามเลย อีน่าเอาผู้เดียวลูกสาว มันตายเอาบ่
เขาจีบเขาตองอีนั่น แล้วเขาเห็นหน้ากันเขาบ่มักกันเขาก็สิ เอากันได้จั่งใด ไปแล้วพี่น้องเด้อ โอ๊ย นั่งกินข้าวก็ยุงมาดาดตั้งว่าโพด
อืมใจ
สองตุ่มพู้นอือ
คุณอ่ะ
หนึ่งนี่สองนี่ สิตายยุงก็ได้
ใจแง่หาก็บ่เห็นเนาะ
อือบ่เห็นตัวยุงจักดาดตอนไหน อยู่บ่ คอมเมนต์มาบอกข้อยแหน่เด้อผู้ใดได้หวยดีๆนะ วิสิไปหาส่อง หวยมันสิเอามาลาก่อนพี่น้องไปแล้วพี่น้องเด้อ มื้อนี้จักสิไปไส
อืม
เข้าในเมืองแล้วมื้อ
เขาได้เบื่อ
ไปหาซื้อของกินก่อน เมืองคงเซโดน ไปพี่น้องสบายดีเด้อ สบายดีแม่แม่
ดี